ดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมดอกพุดค่ะ พุดนี้จะชื่อว่าพุดกังหันค่ะ กลีบเขาก็เหมือนกังหันลม ดอกสีขาวละมุน อ้อดอกดอกไปทั้งต้นเลยค่ะ ปีนี้ถือว่าดกมากเลยค่ะ ตอนนี้จะอยู่ข้างหลังบ้าน สีขาวสวยมากค่ะ ชอบดอกไม้สีขาว รองจากสีชมพู ถ้าเป็นสีชมพูนี่ก็คือชอบมาก สีขาวนี่ก็สวยเหมือนกัน ดอกเขาจะออกดอกแบบช่อค่ะ กลีบดอกนั่นจะเป็นดอกชั้นเดียว ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ เคยดมแล้วเขาไม่เคยได้กลิ่น ปกติถ้ากลิ่นหอมอ่อนๆมันจะช่วยเข้าจมูก หรือว่าจะหอมช่วงฤดู หลังหมดฝนก็ไม่แน่ใจค่ะ ต้องดมดูอีกครั้งหนึ่ง ดอกดอกบานสะพรั่งมากค่ะ ตอนนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ดอกนั้นนับไม่ถ้วน เห็นแล้วต้องมาใต้คลิปไอชมมันค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน